สวัสดีครับผม ยู TMsmart เดี๋ยววันนี้ TMsmart มีอะไรดีๆมานำเสนอ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยไป
อ้าวคุณยูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดเครื่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ชาร์ตครับผม ได้เลยครับพี่ เอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆมากเลยพี่ อันนี้มัน
อ๋อ
<laughs> คือเครื่อง
ครับ ตัวนี้คือ CNC Router TM หกศูนย์เก้าศูนย์ เหมือนที่คุณยูมาดูคราวที่แล้ว
ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับที่เราเอ่อเพิ่มแกนมอเตอร์ขึ้นมานะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นมอเตอร์แกน
ตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวมอเตอร์แกนที่สี่หรือเราเรียกว่า TM หกศูนย์เก้าศูนย์ แบบสี่แกนแท้เลย
สี่แกนแท้
ใช่ครับผมอืมโอเคเดี๋ยวพอดีตรงนี้ฝุ่นมันเยอะแล้วก็ร้อนด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันบนออฟฟิศดีกว่านะครับ
ครับผม ครับ ครับผมเมื่อกี้เนี่ยเครื่องเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นสี่แกนสี่แกนที่ว่ามันคือยังไงอะครับพี่ชัด
อ๋อคืองี้นะครับคุณยูปกติแล้วเครื่อง CNC Router เนี่ยนะครับโดยมาตรฐานมันจะเป็นสามแกน อ่าก็คือมีแกน X แกน Y แกน Z ทีนี้เครื่องที่เป็นสามแกนปกตินะครับมันก็จะแกะงานได้เฉพาะแนวระนาบเหมือนที่คราวที่แล้วที่คุณยูมาดูเครื่องเป็นงานแกะสลักแบบนั้น
ครับผม
อ่าแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการแกะงานที่มันเป็นทรงกระบอกครับอย่างเช่นตัวเนี้ย งานลักษณะมันเป็นทรงกระบอก นะครับมันจะใช้เครื่องแบบสามแกนปกติไม่ได้มันจะต้องมีตัวตัวหมุนการที่เราใส่มอเตอร์เข้ามาอีกหนึ่งตัวเนี่ยเราเรียกว่าแกนที่สี่วงการ
ครับ
CNC เขาจะเรียกว่าแกน A อันนี้ระบบก็จะเป็นสี่แกน
ครับ
นะครับก็จะมีแกน X แกน Y แกน Z แกน A นะครับหรือเราก็จะเรียกว่า CNC Router แบบสี่แกน
แล้วไอ้สี่แกนแท้กับสี่แกนไม่แท้นี่มันเป็นยังไงอ่ะพี่ชัดครับผม
เครื่องมันจะมีการทำงานได้สองแบบ
ครับ
นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือแกนทุกแกนเนี่ยเคลื่อนที่เป็นอิสระต่อกันหมายถึงว่าในขณะทำงานเนี่ยนะครับแกน
ครับ
X ก็จะมีการเคลื่อนที่ได้ด้วยแกน Y ก็จะมีการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับแกน
ครับ ครับ
Z ก็จะมีการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันแกน
อืม
A ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยอย่างนี้เราจะเรียกว่าสี่แกนแท้ถ้าเกิดว่า แกนใดแกนหนึ่งมีการล็อกหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเช่นอย่างในกรณีนี้นะครับเราวางมอเตอร์เนี่ยให้มันขนานแกน
ครับ
Y แกน X มันจะล็อกอยู่กับที่นะครับแกน
ครับ
X จะไม่เลื่อนนะครับมันก็จะเลื่อนแค่แกน Y แกน Z แล้วก็แกน
แกน Y
A มันจะเคลื่อนที่ได้แค่สามแกนนะครับเราจะเรียกว่าระบบสามแกนโรตารี่บางท่านเราก็จะเรียกว่าสี่แกนโรตารี่หรือว่าสามแกนบวกหนึ่ง
พี่ชัดแล้วอย่างนี้ไอ้สี่แกนแท้กับ สี่แกนไม่แท้เนี่ย
ครับ
ถ้าใช้งานจริงๆมันต่างกันยังไงพี่
ถ้าเป็นงานที่มันมีลักษณะที่ไม่สมมาตรกัน หรือว่าเป็นงานที่มันมีช่องเปิด
ครับ
อย่างเช่นโมเดลตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีช่องเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ลักษณะงานนี้ที่มีส่วนโค้งส่วนเว้า
ครับ ส่วนโค้งส่วนเว้า
นะครับ
ครับ
ไม่ไม่สมมาตรกันทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยนะครับ
ครับ
แบบเนี้ยเครื่องที่เป็นสี่แกนแท้เนี่ยมันจะทำงานได้ดีมาก
อ๋อก็คือสี่แกนแท้นี่นี่งานของเขาเลยอ่าโอ้โหพี่ชาร์ตนี่คืองานตัวอย่างทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นะครับ ใช่นะครับ ใช่ครับ
อันนี้งานละเอียดมากเลยอ่ะอันนี้ใช้ดอกเจาะแบบไหนครับเนี่ยดอกกัดแบบไหนเนี่ยครับ
ครับ อันนี้เราใช้ดอกแกะสลักนะครับ แบบแบบนี้ฮะอ่าเราใช้ดอกแกะสลักนี้นะครับ
โอ้ย
แบบมากเลยฮะเห็นไหมครับ
แหลมมากเลย
ครับ อันนี้เราเรียกว่าดอก taper ball nose นะครับ อันนี้ขนาดหก
ครับ
มิลที่เราใช้แกะอยู่
โอ้ไม่น่าละได้งานละเอียดขนาดนี้เลย
นะครับ ใช่ครับผมอ่าเราอันนี้คมมันจะยาวประมาณสามสิบมิล นะครับอ่าแต่ถ้าถ้าเป็นดอกนี้ก็อันนี้คมนี้ตัวนี้ยาวประมาณหกสิบมิล
ครับ ครับ
นะครับหกสิบมิลเนี่ยถ้าเราคิดเป็นครึ่งหนึ่งก็ รัศมีหกสิบใช่ไหมฮะ diameter ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเราก็จะแกะงานได้ประมาณสักร้อย ร้อยยี่สิบมิลหรือสิบสองเซนก็ถือว่าชิ้นใหญ่มาก
อ๋อเขา
เราสามารถแกะงานได้ใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่ขนาดไหนพี่ โอ้โหมันเริ่มเลยเนี่ย
ใช่ครับเราสามารถแกะชิ้นงานได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับก็โมเดลตัวนี้ก็จะมาจากไม้ชิ้นนี้แหละครับ
เออ แล้วอีก อ๋อ
ขนาดเท่ากัน ที่นี่ก็เราขายเครื่องด้วยนะครับแล้วเราก็ขายดอกด้วย
ครับ
เราก็สอนการวิธีการตั้งค่าดอกให้ด้วย
บอกด้วย
ต้องตั้งระยะความยาวดอก มุมองศาของดอกพวกนี้เราก็สอนให้ด้วย
อืม แล้วอย่างนี้เครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะ อ่าแกะชิ้นงานเนี่ยด้วยไซส์หรือว่าขนาดใหญ่ๆมากไหมพี่
ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจริงๆแล้ว
อืม
diameter มันแปดสิบมิล นะครับแต่อ่าแต่ถ้าเราทำตัวจับยึดดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะแกะชิ้นงานได้ถึงขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลหรือหกนิ้วเลย
แปดสิบมิล ครับ
ส่วนความยาวเนี่ยนะครับเราก็สามารถรับงานได้ยาวถึงแปดสิบเซนหรือว่าสามสิบนิ้วเลย
ความยาวครับพี่ อย่างนี้ผมควรจะใช้สี่แกนแท้ เป็นเครื่องหลักที่ที่นำมาใช้งานเลย
จริงๆแล้วมันแล้วแต่ลักษณะงานถ้าเป็นงานพื้นฐานทั่วๆไปเช่นทรงแจกันหรือว่าเสาบันไดก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สี่แกนแท้ก็ได้
ไหมครับพี่ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นสี่แกนแท้เนี่ยมันก็จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวงานที่มันเป็นสมมาตรกันได้ด้วย ก็คือทำงานได้ ครบถ้วนมากกว่า
แล้วอย่างนี้ถ้าผมอยากจะได้เครื่องเนี่ยเอาเบื้องต้นเลยพี่คือผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ยผมผมต้องรู้อะไรก่อนล่ะ
ครับ ก็
เฮ้
จริงๆแล้วไม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับอขอเพียงแค่ว่าคุณยูมีความรู้พื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์
อืม
ผมคิดว่าผมไม่ไม่น่าเป็นประเด็นส่วนเรื่องโมเดล หรือเรื่อง
ครับ
โมเดลสามมิติที่จะมาแกะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คุณยูสามารถที่จะไปโหลดได้จากอินเทอร์เน็ตโหลดฟรีได้เลยครับ
อ่า
ทุกวันนี้ในโมเดลในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมาก
เฮ้ยโอ้โหง่ายเลยอย่างนี้
นะครับใช่ครับ
<laughs> พอผมซื้อเครื่องไปเนี่ยใครจะช่วยสอนผมหรือว่า training การใช้งานเครื่องให้ผมเนี่ยมันมัน
อ่าครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่า เราขายเครื่องไปเนี่ยเรามีบริการที่จะสอน การใช้งานเครื่องนะครับ
อ๋อ ของพี่เจ้ามี training ให้ด้วย
การ ใช่การ training จะมีสองแบบสองส่วนนะครับการ
ครับพี่
training มีสองส่วนก็คือส่วนของการใช้เครื่อง อันนี้เรา training ให้แน่นอนว่าเราเป็นคนขายเครื่องนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า เรื่องการ training ของซอฟต์แวร์เนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็มีบริการ อบรมการใช้งานซอฟต์แวร์ให้ด้วย
ทั้งสองส่วน
นะครับรับรองว่าซื้อเครื่องไปใช้งานเป็นแน่นอน เดี๋ยวเราไปแกะงานกันต่อนะครับก็เดี๋ยวถ้าแกะเสร็จเดี๋ยวคุณยูเอาไปได้เลย อ่าเนี่ยครับเมื่อกี้ที่บอกว่าจะแกะงานให้คุณยู
ครับพี่ชัด
นะครับก็กำลังแกะอยู่เลยนะครับเดี๋ยวสักพักก็เสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเสียงมันดังเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อ่าก็เป็นชิ้นงานที่คุณยูฝากไว้นะครับเดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวคุณยูรับเป็นที่ระลึกไปได้เลยนะครับจาก
ครับผม
ที เอ็ม นะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ชัดสำหรับ
ครับยินดีครับ
TMsmart วันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่ชัดชัยมากเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำและก็รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่อง
ครับ
ที เอ็ม หกศูนย์เก้าศูนย์ แบบสี่แกนแท้
ครับยินดีครับ
ครับผม ยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมติดตามในทุกช่องทางของ TMsmart นะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ TMsmart ผมยู TMsmart แล้วก็พี่ชัดชัยก็
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ